ไปอัปเดตกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะที่เราจะได้ชมภาพยนตร์รักสายมูสุดยิ่งใหญ่แห่งปีอย่างอโยธยามหาละลวยนะคะที่กำลังจะมีกำหนดเข้าฉายในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลยมีภาพบรรยากาศเบื้องหลังค่ะก็เป็นฉากสำคัญนะคะของสองซามูไรสุดหล่อแห่งอโยธยาค่ะที่แสดงโดยเจมส์จิรายุแล้วก็เกรทสพลมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนเลยค่ะ เรียกว่าเป็นการโคจรมาพบกันที่น่าจับตาอีกคู่เลยนะคะในภาพยนตร์โรแมนติกแอคชั่นอโยธยามหาละลวยสำหรับเจมส์จิรายุแล้วก็เกรทสพลซามูไรสุดหล่อเรียวสึแล้วก็ทองคู่หูแห่งอโยธยาค่ะงานนี้เกรทสพลก็ออกปากเลยนะคะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เล่นฉากบู๊เยอะขนาดนี้แต่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะซุ่มฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมกันมาอย่างดีนะคะพอถึงเวลาถ่ายทำจริงก็มีการพลาดท่าผิดคิวกันบ้างค่ะก่อนจะมาเป็นฉากแอคชั่นเท่ๆในหนังซึ่งฝ่ายเจมส์จิรายุก็พูดติดตลกเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าเป็นนักรบต้องมีบาดแผลค่ะ
โดนหัว โดนอะไรอะ
เล็มอยู่ รัดเข้าไปแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มันเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันพี่ รบไง ผมก็อยากจะให้พี่รู้ว่านักรบเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ยไม่เป็นไรก็ได้พี่
เล่นกัน
ไม่รู้ว่าข้าจะได้พบอเจ้าอีกหรือไม่ไม่รู้ว่าข้าจะได้พบแม่หญิงผู้นั้นอีกหรือไม่ ไม่รู้ว่าข้าจะโดนเจ้าฟาดอีกหรือไม่
ส่วนภาพยนตร์เรื่องนี้จะสนุกเข้มข้นครบรสขนาดไหนคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันได้เลยนะคะกับภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยค่ะ 2 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ